สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องบ้านสันป่าขามป้อมของเฮานะครับผม ใผที่มีอายุครบเกณฑ์ทหารนะครับ หื้อไปรายงานตั๋วตี้อำเภอตวยนะครับผม
หน้าต๋าก็จ้าดีนะ อย่ามาง่าว
โอ้ ไอเลิฟเอื้องดาว ป่านจะเอาโซ่ไปมัด
บ่าดอย บ่ได้ยินกาแม่ฮ้องกิ๋นข้าวเนี่ย จะได้ลักเอาเสื้อในแม่มาเล่น
ใผ ใผมันมีเรื่องกับมึงเนี่ย ใผ
เอื้องดาว รออ้ายเน่อ
เจ้า น้องจะรอ
ฮักมั่นศรัทธาเจ้นดินเจ้นฟ้ามิเสื่อมคลาย ตราบชั่วลมหายใจ จะบ่ฮักใผได้เลยจากนี้